เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะขับเคลื่อนเวทีนี้กันอย่างไวๆมีนักต่อสู้มากมาย วันนี้เดี๋ยวเราจะบอกว่าใครเป็นใครบนเวทีแห่งนี้
ยอมไหมคะ จริงๆแล้วรู้ว่าทุกท่านจะไปร้องกันนะคะ แต่บอกแล้วนะคะอีกหนึ่งบทเพลงขอมอบให้กับวีรชนทุกท่านก่อน ถ้าไม่มีเขาเหล่านั้นก็จะไม่มีพวกเราในวันนี้ ยังมีพี่น้องวีรชนอีกหลายๆท่านที่ยังจำนะคะ ลืมเพื่อนเรากันหรือยัง สัญญาใจจากเพื่อนเราจะสู้ร่วมกันเส้นทางสายประชาธิปไตยค่ะ เส้นทางสายเศร้า ก่อเรื่องเล่า14 ตุลา บรรเลงระฆังของกล้า ร้องหาประชาธิปไตย ปีแล้วปีเล่า กี่คน ที่ต้องตายไป สังเวยดำบาปใหญ่ แล้วทำไม จึงต้องฆ่า เรา ก้าวจะส่ง ในวัน 10 เมษา อีกทั้ง19 พฤษภา ใครนะเป็นคนสั่งเผา อ้างชายชุดดำ ใครทำก็ ดูกันเอา ชั่วช้า ยังไม่เรา คนสั่งเผาก็ยัง คนตายเหมือนดังผักปลา ชีวิตของใครไร้ค่า นี่แหละนะสองมาตรฐาน คนยึดสนามบินกลับไม่นำไปลงโทษ ประจานเป็นก่อการร้าย แทนไทย ตลิ่งยกขึ้นมา บอกกับแพ้ คนสั่งฆ่า ฉัน ได้ ขอพระคุ้มครองพี่น้องเสื้อแดงทั้งหลาย มุ่งลาพระประชาธิปไตยเพื่อลูกและไทยได้รับความเป็นธรรม คนตายเหมือนยังผักปลา ชีวิตของใครไร้ค่า นี่แหละนะสองมาตรฐาน คนยึดสนามบิน กลับไม่นำไปลงโทษ